สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำน้ำซอสสำหรับกะเพรานะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเอากระเทียมกับหอมมาทอดก่อนค่ะ ต่อไปพริกก็ทอดนะคะ ทำไมถึงทอด เพราะว่าถ้าเราผัดไปเลยมันฉุนค่ะ ทอดแล้วก็ตำ ใบกะเพราก็ทอดค่ะ ใบกะเพราก็ทอดนะเจ้าค่ะ พริกทอดแล้วก็มาตำคลุกคลุกคลุกค่ะ กุ้งกับปลาหมึกก็ทอดก่อนค่ะ เอามาทอดนิดเดียวนะคะ ให้มันเซ็ตตัวเฉยๆ ก็ตักออกค่ะ กุ้งปลาหมึก ขั้นตอนต่อไปก็เอาเครื่องมาผัดนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปค่ะ หลังจากใส่กระหอมใส่กระเทียมเข้าไปแล้ว ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไป ชอบฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาว สูตรของพี่ไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพราะไม่ชอบ แล้วก็ใส่พริกเข้า ใส่ไปค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ใบกะเพราที่ทอดเข้าไปเลย สูตรนี้เก็บได้นานนะคะ เก็บไว้นะคะ น้ำซอส เดี๋ยวพี่จะดำๆ หน่อย ถ้าใครชอบน้ำก็เติมน้ำเข้าไปนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือผงชูรสนิดหน่อย สูตรนี้เก็บได้นานนะคะ ถ้าเราทอดทุกอย่าง ทุกอย่างมันจะไม่ขึ้นราค่ะ เก็บไว้ได้นาน ขั้นตอนต่อไปก็คนคนคนนิดหน่อยค่ะ เอากุ้งเอาปลาหมึกใส่เข้าไป คนคนคน ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ คิดว่าอร่อยแล้ว สีสันก็จะน่ากินอย่างนี้นี่เองค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ตักใส่จาน โอ้ เบิ่งแม่พี่น้อง น่ากินบ่ กะเพรากุ้งปลาหมึกข้อย โอ้ย มันแซ่บคือหยังนี่ แต่มันจะหวานนิดหน่อย บ่ต้องปรุงอะหยังเพิ่มเลย แซ่บแล้ว ย้านแต่โดนคอมเพลน กลิ่นมันฉุน มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง โพดโพแตงโม บักโก บักกุ้งซื้อมาจัก 10 ตั๋ว 80 บาท พอกั๋นบ้านเฮาเนาะ กิโลละ 240 ตั๋วใหญ่ บักกุ้งสดหลาย บ้านเปิ้นมีทะเล บ่อึดบ่อยากแนวอาหารทะเลนี่ หมึกกุ้งยั่วๆ จ้า